รับมาอีกแล้วครับ เป็นตัว Altis นะ ตัว หนึ่งจุดหก ตัว G ครับ ปี สองพันสิบแปด นะ คันนี้บอกเลยว่าเลขไมล์ไม่เยอะนะ เลขไมล์แค่แสนสี่แค่นั้นเลยนะ แล้วก็มาพร้อมกับยางของ Bridgestone ครับ อ่า เป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง นะ คันนี้สวยๆครับ สามารถฟรีดาวน์ได้นะ ผ่อนที่ เจ็ดพัน อ่า ผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทเอง ภายในสวยๆครับ กว้างขวางเป็นเอกลักษณ์ของ Altis อยู่แล้ว แล้วก็ตัวเบาะนี้เป็นสีเป็นหนังนะเป็นหนังสีครีม อ่า สีเบจสวยๆครับ แล้วก็คอนโซลนี้แจ่มๆนะ ให้ดูก่อนเป็นโฟไล multifunction แล้ว แล้วก็คอนโซลตรงกลางนี้สวยๆเลย ตัวโครเมียมตัวอะไร โครเมียมแท้นะ ไม่เหลืองไม่ลอกอยู่แล้ว ให้ดูก่อนสันเหลี่ยม คันนี้สามารถฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพัน ได้นะ ไมล์แค่แสนสี่มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะถอย สอง ตำแหน่งแล้วด้านหลังนะ แล้วก็ด้านข้างนี่เงาสุดเลย ส่วนรายรายละเอียดต่างๆ นี้อย่าไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอยู่แล้วครับ แมนน้อยเพชรยนต์ครับ คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรี วันนี้ผมมีคันนี้มานำเสนอนะ คือ Toyota Altis ครับ ตัว หนึ่งจุดหก ตัว G นะ ปี สองพันสิบแปด อ่า ตอนนี้ก็อยู่ในช่องของ MN Racing Altis มือสอง อันนี้ผมก็ถ่ายทำอยู่ที่เพชรยนต์เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะ อ่า อยู่มีนบุรีเลย อยู่สี่แยกมีนบุรีเลย ใครที่อยากติดต่อหาผมมาที่สาขาหนึ่งได้เลยนะ ตรงหลังโรงพยาบาลสินแพทย์เสรีรักษ์สามารถ walk in เดินเข้ามาหาผมได้เลยติดต่อหาแมนน้อยนะ ผมดูแลเองทุกเคสนะ อ่า ผมดูแลยันจบขบวนการยันลูกค้าได้รถกลับบ้านเลยนะ รถที่เพชรยนต์ครับเป็นรถเหมือนกันหมดนะ อ่า ใครไม่ว่าใครจะขายนะ รถที่เพชรยนต์เงื่อนไขไฟแนนซ์เดียวกันหมด อ่า แล้วก็ของแถมนี่ก็เหมือนกันหมดนะ สามารถซื้อกับเซลล์ท่านไหนก็ได้นะ แต่ถ้าลูกค้าดูคลิปผมแล้วก็อยากให้ซื้อกับผมด้วยครับ อ่า เพื่อ อ่า เป็นกำลังใจให้ผมนะ ให้ผมได้ดูแลเคสทำเคสหน่อยนะ อ่า โอเคครับ ตัวนี้นะเป็นอัลติสครับ ตัว หนึ่งจุดหก ตัว G นะ อ่า เป็นรถที่ขายดีที่สุดแล้วของเพชรยนต์นะ เดือนก่อนก็ขายไปเฉพาะเดือนเดียวนะ เดือนมีนา หกสิบ คัน อ่า หกสิบ คัน คันนี้ก็อีกเป็นอีกตัวหนึ่งที่ยังคงนิยมใช้กันอยู่ เพราะว่าเป็นรถ อ่า สไตล์ผู้บริหารนะ คันนี้ฟรีดาวน์สามารถผ่อน เจ็ดพัน สบายๆครับ เลขไมล์แค่แสนสี่นะ แสนสี่กับอีก แปดพัน อ่า ถ้าเฉลี่ยแล้ว หก ปีนะ ก็จะตกอยู่ประมาณปีละประมาณ อ่า สองหมื่น กิโล อ่าปีละประมาณ สองหมื่น กิโลนะ ถ้าตกเป็นเดือนเดือนหนึ่ง สองพัน อ่าเดือนหนึ่ง สองพัน วันละ หกสิบ กิโลแค่นั้นเลยนะ เหมือนเขาเหมือนเขาวิ่งไปทำงานวิ่งไปกลับแค่นั้นเลยนะ เป็นรถประวังจากหน่วยงานราชการเอกชนรัฐวิสาหกิจครับ รถพวกนี้มันดียังไง รถพวกนี้มันดีตรงที่เขาเข้าศูนย์ทุกระยะอยู่แล้วนะอ่าเข้าศูนย์ทุกระยะอยู่แล้ว หมดหมดกังวลครับ หมดกังวลเรื่องของเหลวภายในเครื่องนะ เกี่ยวกับพวกน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำมันอะไรต่างๆ นี้เขาเข้าศูนย์ทุกระยะอยู่แล้ว ซื้อรถยนต์ได้รถเกรด A ครับ ไม่ต้องซื้อแล้วเอาไปซ่อมนะ ขับได้ สามสี่ เดือนแล้วเอาไปซ่อมเหมือนเต็นท์อื่นนะ ไม่เลยครับ อ่า โอเคครับ ตัวนี้ครับ ให้ดูก่อนด้านหน้านะ สันเหลี่ยมของเขานี่คมสุดนะ ฝากระโปรงด้าน ด้านหน้านะ ให้ดูก่อนสันเหลี่ยมนี้คมๆเลย ไม่มีชนหนักมาแน่นอน พร้อมกับไฟด้านหน้านะ ใสๆครับ อ่า ใสๆนะ แล้วก็มีไฟหรี่ให้ที่เป็น แอล อี ดี นะ สี่ดวงเรียงกัน ไฟเลี้ยวเป็น multi reflector อยู่นะ ทุกอ่าง อ่า ทุกอย่างทุกหลอดนี่เป็น multi reflector อยู่เฉพาะตรงนี้ที่เป็น แอล อี ดี ก็โฉมหน้าไฟตาเขาก็เป็นโฉมหน้าเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้ว คือไฟตาเหี่ยวนะ แล้วก็ตรงนี้โครเมียมครับ โครเมียมแท้ไม่เหลืองไม่ลอกอยู่แล้ว เป็นโครเมียมจากโรงงานเลย เป็นโครเมียมชุบนะ อ่า แล้วก็ด้านหน้ามาพร้อมกับป้ายทะเบียนสวยๆครับ เจ็ดกวหกหกศูนย์เจ็ด นะ เป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้ว คันนี้ตอบโจทย์นะ ใครที่กำลังมองหารถใช้งานนะ คันนี้ตอบโจทย์สุดๆเลย อันนี้ ที่ผมว่าฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพัน นะ ผมคิดดอกเบี้ย ปกติให้เลยนะ คือดอกเบี้ย ห้า บาทนะ อ่า แต่ถ้าลูกค้าเครดิตดีนะ มีดอกเบี้ยพิเศษนะ สองจุดเจ็ดเก้า ราคาผ่อนก็จะต่ำลงมาอีกนะ อ่า ลองลองลองโทรมาปรึกษาผมดูก่อนนะ เบอร์โทรกับไลน์อยู่ด้านล่างแล้วนะ ใครที่ตามหาอยู่นะ คันนี้ตอบโจทย์สุดครับ เป็นรถสไตล์ผู้บริหาร แล้วก็ล้อนี้เป็นของ Bridgestone คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ ยังไม่ได้ชง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า เป็นยางของ Bridgestone ครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะ สามารถใช้งานได้อีกยาวๆ เดี๋ยวผมให้ดูร่องยางก่อนนะ ตัวร่องยางของเขายังสามารถใช้งานได้อีกยาวๆเลย แล้วก็มาในส่วนของขนาดยางนะ สองศูนย์ห้าทับห้า อาร์ สิบหก ตัวนี้เป็นดิสหน้าดิสหลังแล้ว อ่า แล้วก็ ตัวโช้คการแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบปกติเหมือนเดิม เม็ดอาร์คอยู่ครบ การยาซิลิโคนอยู่ครบ เดิมๆเลยนะ คันนี้เดิมๆเลย ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะ คันนี้นะ ภายในโคตรสวยครับ ตัวกระจกมองข้างนะ พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วอยู่ในสภาพดี แล้วก็มาในขนาดฟิล์มเดี๋ยวผมดูให้ มาในขนาดฟิล์ม หกสิบ นะ ไม่มืดเกินไปนะ ให้ดูสีจริงกับสีผ่านฟิล์มก่อน อยู่ในสภาพดีเลย ตัวยางไม่มีการเสื่อมสภาพของตัวยางนะ แล้วก็ให้ดูก่อนนะ ตัวบานพับบนบานพับล่างนะ ไม่มีหักไม่มีงอนะ ตัวท่อหดเก็บสายไฟ ไม่มีการฉีกขาดของตัวท่อหดเก็บสายไฟแน่นอน อันนี้สวยๆนะ คานบี้ ให้ดูก่อนหัวน็อตนี่ไม่เคยโดนมาแจแตะมาแน่นอน แล้วก็ ตัว nameplate นะ ตัว nameplate ยังตัวเลขยังใสกริกอยู่เลย คันนี้ถ้าพบว่ามีการเปลี่ยนเครื่องมาหรือมีการตัดตัวถังมีการทำอะไรทั้งสิ้นนะเกี่ยวกับตัวถังหรือคัสซีคัดอะไรนะเพชรยนต์รับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าแล้วก็ตัวกระจกนี้เป็นกระจกแท้จาก Toyota ตัวมือจับอยู่ในสภาพดีเลย อ่าเปิดมาภายในนะให้ดูก่อนความกว้างขวางของเขานะอ่าเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วได้เป็นเบาะหนังสีครีมนะสีเบจสวยๆครับเบาะตัวนี้ไม่ขาดไม่ยุบตัวนะอยู่ในสภาพดีพร้อมกับที่ชาร์จนะอ่าเป็น ยู เอส บี ให้มา สองจุดหนึ่ง แอมป์อ่าถือว่าเร็วเลยถือว่าเร็วเลยนะแล้วก็ตัวอ่าบานพับ คาน B ให้ดูฝั่งนี้ก่อนอยู่ในสภาพดีส่วนคาน C นะผมให้ดูคาน C คาน C ภายในตัวนี้สวยๆนะมาพร้อมกับอ่า แอร์แบ็กอ่าแอร์แบ็กเจ็ดตำแหน่งนะคันนี้แอร์แบ็กเจ็ดตำแหน่งแล้วก็ด้านหลังเห็นทิชชู่ตรงนี้ไหมเขาติดฟิล์มมาใหม่ถ้าฟิล์มเสียผมเปลี่ยนให้เหมือนคันนี้เลยอ่าเรามีการ คิว ซี นะรับรถเข้ามาเรามีการ คิว ซี ให้ลูกค้าอยู่แล้วอ่าลูกค้าต้องได้รถดีๆกลับบ้านนะอ่าแล้วก็สภาพของหลังคาครับสีไม่แตกไม่ลอกเลยแล้วก็ด้านหลังตัวนี้เขาจะไม่ใช่ปั๊มดำนะเขาจะเป็นปั๊มแดง Toyota ให้เป็นสีเดียวกันกับเส้นไล่ฝ้านะแล้วก็ด้านหลังโคมไฟด้านหลังนี้ไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอกเหมือนกันนะอยู่ในสภาพดีเลย คันนี้ตอบโจทย์ใครที่ต้องการหารถใช้งานนะเป็นรถสไตล์ผู้บริหารแบบนี้นะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพัน ได้ครับย้ำอีกทีว่าผมคิดดอกเบี้ยปกตินะดอกเบี้ยห้าบาทนะผ่อน เจ็ดพัน แต่ถ้าใครเครดิตดีนะสามารถรับดอกเบี้ยพิเศษได้เลยด้านหลังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะถอยสองตำแหน่งแล้วนะ คันนี้สวยๆครับอ่าไม่มีชนหนักมาแน่นอนให้ดูสภาพของกันชนด้านล่างก่อนนะ อ่าไม่มีชนหนักมาแน่นอน เพราะรถที่นี่รถคัดเกรดนะถ้ารถพลิกคว่ำจมน้ำ อ่าแล้วก็ไฟไหม้เราไม่รับรถเข้ามาอยู่แล้วรับมาแล้วเอามาเอามาทำเสียชื่อเพชรยนต์นะเราไม่ทำแน่นอนนะอันนี้ก็อยากให้ เอฟ ซี เข้าใจตรงนี้ด้วยเพราะเราคัดรถเกรด A ล้วนๆครับเพื่ออะไรอ่ะ ชื่อเสียงของเพชรยนต์ก็ทำมา ยี่สิบสี่ ปีแล้วนะด้วยที่ตัวเองนะให้ดูก่อนด้วยที่ตัวเองนะไม่ใช่ที่เช่านะ เราเปิดทำการตรงนี้มาทั้งหมด ยี่สิบสี่ ปี ติดหนึ่งในเก้าของประเทศแล้วก็มีไฟแนนซ์รอทำเคสนั่งรอทำเคสอยู่ที่เพชรยนต์นะสิบสองไฟแนนซ์ ถ้าลูกค้าไปไฟแนนซ์หลักไม่ได้เรามีไฟแนนซ์รองให้นะลูกค้าต้องได้รถกลับบ้านทุกคนลองไว้ใจให้ผมดูแลนะอ่า แล้วก็มาในส่วนของด้านข้างฝั่งขวาครับสันเหลี่ยมนะเห็นไหมหนึ่ง สองยาวไปถึงนู่นเลยคมคมครับคมแบบบาดตาบาดใจนะความเงานี่ก็เงาสุดนะอันนี้คือสภาพรถป้ายแดงนะถ้าผมเป็นลูกค้าผมเลือกคันนี้ เพราะอะไรคันนี้ตอบโจทย์สุดแล้วสวยมากผมไม่เคยเห็นรถสวยขนาดนี้มาก่อนเลยแล้วก็ตัวล้อนะตัวล้อ หลังด้านขวา อยู่ล้อแม็กอยู่ในสภาพดีภายในซุ้มล้อให้ดูก่อน นะสวยๆสวยๆครับนี่คือการเราชงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาให้แล้วแล้วก็พร้อมกับ ตัวมือจับนะที่เป็นอ่า wireless นะอ่า wireless wireless smart เดี๋ยวผมลองทำให้ดู อ่าลูกค้าจะได้รู้นะจะได้รู้โอเคนี่นะกุญแจเป็น keyless อ่าก็ เวลากดเปิดปิดเดี๋ยวผมกดล็อกให้ดูก่อนนะอ่ากดล็อกให้ดูก่อน นี่เปิด ล็อกก็แค่เราพกอันนี้ไว้นะ เราพกอันนี้ไว้แค่เราจับ เปิดกระจกก็จะเปิดเองนะอ่าเปิดแบบออโต้เองเลย ไม่ต้องไปทำอะไรเยอะแล้วครับอ่าแค่พกติดตัวไว้นะเขามีระบบสัมผัสแบบ wireless ให้นะแล้วก็ตัวอ่า นี่นะกระจกมองข้าง กระจกมองข้างเขาพับออโต้ ด้วยเวลาเปิดใช้งานประตูรถนะแล้วก็ภายในนี้สวยๆครับแล้วก็มาในส่วนของประตูฝั่งคนขับนะตัวยางยังอยู่ในสภาพดีปกติเลยให้ดูก่อน อ่าแล้วก็รอยจุดเม็ดอาร์จุดอะไรอยู่ครบปกติเหมือนเดิมนะคอนโซลตรงกลางสามารถ ควบคุมได้ปกติระบบไฟฟ้านะมี central lock ให้แล้วนะส่วนคาน A ฝั่งคนขับนะอยู่ในสภาพดีเลยนะ อ่าอยู่ในสภาพดีเลยตัวบานพับบนบานพับล่างไม่มีหักไม่มีงอไม่มีต่อแล้วเอามาเชื่อมนะแล้วก็ nameplate อ่าเกี่ยวกับอ่าความดันลมยางขณะเย็นนะเขาก็มีมาให้บอกว่าควรเติมเท่าไหร่เนาะหน้าควรเติมเท่าไหร่นะแล้วก็ตรงนี้ก็เคยเข้า B-Quik มาก่อนอ่าคันนี้เขาเข้าศูนย์ทุกระยะอยู่แล้วนะแล้วก็ ตรงนี้ ก็เห็นไหมหัวน็อตนี่คมๆครับไม่เคยโดนถอดประตูไปเปลี่ยนไปสับอะไรแน่นอน คันนี้สภาพสวยๆนะแล้วก็ให้ดูสภาพของภายในก่อนอ่าให้ดูสภาพของภายในนะ อยู่ในสภาพดีนะไม่มีรอยของแดดเลียคอนโซลนี้ใหม่ๆเลยนะสีดำล้วนๆไม่มีขาวผสมมาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction สามก้านนะ อ่าเป็นทรงสปอร์ตพร้อมกับแอร์แบ็กนะเจ็ดตำแหน่งหน้าคู่สองนะแล้วก็ด้านบนตรงนู้นเห็นไหมด้านบนตรงนู้นนะแล้วก็ฝั่งคนขับตรงนี้ อ่าสี่ ห้าแล้วก็ด้านหลังสองนะเป็นเจ็ดตำแหน่งอ่าพร้อมกับตัวเบาะครับที่เป็นทรงอ่า ทรงสปอร์ตนะรับรับรูปนะ รับรูปนะเป็นเบาะหนังสีครีม ไม่ขาดไม่ยุบตัวเหมือนกันแล้วก็คอนโซลตรงกลางอยู่ในสภาพดีเลยแล้วก็เครื่องเล่น ซี ดี ดี วี ดี ยังสามารถใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมเลยที่พักแขน อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าด้านใน ที่พักแขนก็เป็นที่พักแขนสองชั้นนะให้ดูก่อนอ่าสามารถเก็บของได้ตัวล็อกก็สามารถใช้งานได้ปกติเดี๋ยวผมขออนุญาตดึงเบรกมือให้ดูนะฟังเสียงเบรกมือนะครับ อ่าแน่นๆเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทรถให้ดู อ่า เลขไมล์คันนี้แสดงอยู่ที่ หนึ่งแสน สี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลนะ คันนี้ก็ที่ผมเฉลี่ยให้ดูนะ ตกวันหนึ่งนะ วันหนึ่งก็ประมาณ หกสิบ กิโล ก็เหมือนเขาขับกลับไปทำงานนะ ขับกลับไปทำงาน แล้วก็เครื่องเล่นผมไม่ขออนุญาตเปิดให้ดูนะ เดี๋ยวช่องผมบินนะ ติดลิขสิทธิ์เพลงนะ โอเค แล้วก็ตัวช่อง ดี ซี สิบสอง โวลต์ อ่า เขามีมาให้แล้ว อันนี้คือสายอะไรครับ อันนี้คือสายที่เขาติดกล้องหน้ามานะ ลูกค้าคนเก่าเขาถอดออก แต่ถ้าคันไหนมี เราก็ขายตามสภาพเลย มีต้องมีให้ลูกค้า ของทุกอย่างพนักงานห้ามเอาออกที่ติดมากับรถนะ อ่า เขามีกฎอยู่นะ แต่อันนี้คือเขามีแค่สายมา อ่า กล้องเขาถอดออก อ่า แล้วก็เปิดมา เปิดมา เดี๋ยวผมขออนุญาตดู ดูสำเนาให้นิดนึงว่ารถคันนี้มาจากไหนนะ อ่า รถคันนี้ครับเป็นรถของบริษัทนะอัคนีนะอ่าแคปิตอลอ่าแคปิตอลนะ เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานเอกชน อ่าเป็นรถปลดระวางเอกชน คันนี้ไมล์แสนสี่ครับ ตอบโจทย์สุด รถ หก ปีนะ ไมล์น้อยมากที่นี่ไม่มีการกอไมล์แน่นอนผมรับประกันได้ อ่า คันนี้สวยๆ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านหลังกัน อ่า ที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะ โอเค ผมขออนุญาตดับรถนะครับ คันนี้นะ อ่า คันนี้นะ สามารถฟรีดาวน์ได้ผ่อน เจ็ดพัน ผมต้องการคนเงินเดือนนะ คนเงินเดือน หมื่นห้าพัน ขึ้นนะ จบเลย มีสลิปเงินเดือนให้ผมมีประกันสังคมนะ มีสลิปเงินเดือน หก เดือน ถือใบสลิปเงินเดือนมาให้ผม แล้วก็ อ่า statement ขอในแอปได้ เดี๋ยวผมจัดการให้ เดี๋ยวผมพาขอในแอปให้ หก เดือนเหมือนกัน ทะเบียนบ้านบัตรประชาชนตัวจริงถือมาให้ผมเลย สาม วันรู้ผล นะ สามวันรู้ผลรับรถกลับบ้าน ผมขอเตรียมรถให้นะ ส่วนลูกค้าข้าราชการนะ รู้ผลภายใน สอง ชั่วโมงครับ รับรถกลับบ้านเลย ติดต่อมาหาผมได้เลย ด้านหลังครับที่เก็บสัมภาระสามารถใส่กระเป๋า big size ได้เลยนะ สี่ใบเหลือๆด้วย แล้วก็ล้ออะไหล่อยู่ครบปกติเหมือนเดิมชุดแม่แรงนะ อุปกรณ์ถอดล้ออยู่ครบการยาซิลิโคนอยู่ครบเหมือนเดิมเลย แล้วก็ตัวฝากระโปรงด้านหลังให้ดูสันเหลี่ยมของพวกนี้ว่าไม่มีการชนถึงตัวนี้แน่นอน คันนี้ที่ผมดูนะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีชนหนักเลยแหละ ถามว่าเฉี่ยวมีไหม รอยเฉี่ยวไม่มีนะ รอยเฉี่ยวไม่มีเลย แล้วก็ในส่วนของหัวน็อตตรงนี้นะ คมๆ ทั้งสองฝั่งไม่เคยถอดฝากระโปรงด้านหลังไปแน่นอน ท่อไปเก็บสันไฟไม่มีการเสื่อมภาพของตัวพลาสติกเลย คันนี้ตอบโจทย์เรียบๆเลยนะ ผมคิดว่าคันนี้มาไวไปไวแน่นอน อ่า ถ้าป้ายทะเบียนสวยด้วย อ่า เจ็ดกวหกหกศูนย์เจ็ด นะ เป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะว่าเป็นยังไงครับ กลับมาในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะระดับแรกเลยเรามาดูที่ฝากระโปรงก่อนนะฝากระโปรงต้องเป็นฝากระโปรงแท้จาก Toyota นะตีตา Toyota มาแบบนี้เลยแล้วก็สันเหลี่ยมของพวกนี้ไม่เคยมีการถอดไปเคาะไปอะไรแน่นอนนะคมๆเลยแล้วก็ซิลิโคนตรงนี้นะที่ผมเคยบอกให้ดูนะ ต้องเป็นร่องนะต้องเป็นร่องนะ กลมแล้วก็ต้องเป็นร่องร่องการใช้งานนะแต่ถ้าเป็นกลมกลมแบบกลมดิกเลยอ่ะแสดงว่าคันนั้นทำมาใหม่นะรถหกปีต้องมีร่องแบบนี้นะ นี่เนี่ยให้ดูก่อนรถหกปีต้องมีร่องแบบนี้นะแล้วก็ตัวขายึด ตัวหัวน็อตคมกริบทั้งสองฝั่งอ่าแล้วก็ภายใน ภายในไม่มีการชนถึงคานด้านหน้าเลยนะการยาซิลิโคนอยู่ครบปกติเหมือนเดิมจากโรงงานสีเดียวกันเป็นสีเดียวกับกับตัวถังนะคานด้านหน้าไม่มีหักไม่มีงอหัวน็อตนี้คมกริบทุกตัวเลยผมให้ดูก่อน อ่าผมให้ดูก่อนนะ หัวน็อตนี้คมกริบทุกตัวเลยแล้วก็การเก็บท่อของเหลวต่างๆนะอยู่ในสภาพดี ไม่มีรอยคราบน้ำมันเครื่องคันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยตัวไดสตาร์ทเห็นไหมอ่าไม่มีคราบเขม่าเลยนะ คันนี้ สี่สูบสิบหกวาล์วเป็นเครื่อง วี วี ที ขีด ไอ นะอ่าเป็นเครื่อง วี วี ที ขีด ไอ นะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแรงม้าลื่นปื๊ดป๊าดแน่นอนอัตราการประหยัดน้ำมันนี้ไม่ต้องไปสืบนะผมเคยบอกหลายคลิปแล้วนะเขามีการ test ที่ประมาณสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ อยู่ที่สิบเจ็ดกิโลต่อลิตร แต่ผมว่าไม่มีใครขับถึงสองร้อยหรอกน่าจะขับอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสี่นะ อัตราการประหยัดน้ำมันผมบอกเลยว่าอยู่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นะกิโลต่อลิตรโคตรประหยัดครับ คันนี้เครื่องเบนซินนะโคตรประหยัดบอกเลยนะแล้วก็ตัวคาน อ่าตัวเสานะเสากันชนหน้าไม่มีหักไม่มีงอนะให้ดูก่อนนะอยู่ในสภาพดีเลย แล้วก็ ด้านล่างตรงนู้นนะคาน คานหน้านะ ไม่ค่อยเห็นนะ อ่าไม่ค่อยเห็นนะแต่ผมบอกเลยว่าคานหน้าอยู่ในสภาพดีตัวคีบของแผงรังผึ้งนะไม่มีล้มนะอยู่ในสภาพดีเหมือนกันชุดอุปกรณ์ถอดนี้ไม่มีการเคยถอดแน่นอนไม่มีการชนเลยคันนี้ตอบโจทย์สุดแล้วนะท่อแอร์นะ ท่อแอร์ยังอยู่ในสภาพดีนะ คันนี้ตอบโจทย์สุดครับอ่าสามารถฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพัน ได้โอเคมาในส่วนสุดท้ายแล้วนะก่อนลาจากกันฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ อ่าจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สุดท้ายนี้แมนน้อยเพชรยนต์ครับคนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีก็ฝาก เอฟ ซี โทรมาปรึกษาให้ผมดูแลเคส อ่าให้ผมดูแลเคสนะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปทำงานต่อๆไปนะโอเคครับผมแมนน้อยเพชรยนต์ก็สวัสดีครับ